สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูชนค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูชนนะคะ จะพาเด็กๆมารู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะ เด็กๆพร้อมนะคะที่จะไปรู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ V W ค่ะ เด็กๆพร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปรู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆพร้อมนะคะที่จะไปรู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ พร้อมนะคะ V van รถตู้ V van รถตู้ ตัวต่อมานะคะ W whale ปลาวาฬ W whale ปลาวาฬ ค่ะ คุณครูชนทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ V van รถตู้ V van รถตู้ ตัวต่อมาค่ะ W whale ปลาวาฬ W whale ปลาวาฬ เก่งมากเลยค่ะ ทบทวนกันด้วยนะคะเด็กๆ
ค่ะ เด็กๆรู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษกันไปแล้วนะคะ คุณครูชนนะคะก็ฝากเด็กๆทบทวนพยัญชนะภาษาอังกฤษกันด้วยนะคะ และทุกๆคลิปเลยที่คุณครูชนได้ส่งไปให้นะคะ ค่ะ และในวันนี้คุณครูชนนะคะก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ